สวัสดีค่ะ วันนี้มาแกงกะทิหมูสับหน่อไม้ค่ะ ตอนนี้ก็ผัดพริกกับกะทิอยู่นะคะ เคี่ยวกะทิกับพริกแกงค่ะ หลังจากเคี่ยวกะทิกับพริกผัดให้เข้ากันแล้วค่ะ เราก็จะมา เราก็ใส่กะทิตามไปค่ะ กะทิพอเดือด แล้วก็ใส่หมูสับไปค่ะ ก็จะทำให้หมูสับตีให้หมูสับแตกนะคะ ทำหมูสับไม่ให้จับเป็นก้อนกันนะคะ สูตรดิฉันก็ใส่แค่คนอร์นะคะ เหมือนเดิม ไม่ได้ใส่ชูรส ไม่ได้ใส่รสดีค่ะ ค่ะ ทิ้งไว้สักพักหนึ่ง ให้หมูพอสุกค่ะ เนี่ยค่ะ พอหมูสุกแล้วเราก็ใส่หน่อไม้ไปค่ะ วันนี้จะมาแกงกะทิหมูสับ กะทิหมูสับหน่อไม้นะคะ ไม่เผ็ดมากค่ะ ฝรั่งชอบทานนะคะ ค่ะ หลังจากใส่หน่อไม้ไปสักพักหนึ่ง พอประมาณพอสุกเราก็จะใส่พาปริก้าไปค่ะ ตามด้วยพาปริก้าไปนะคะ ค่ะ ส่วนผสม ส่วนผสมก็จะมีหมูสับ เอ่อ พริกแกงนะคะ แล้วก็กะทิ หน่อไม้ พาปริก้า มีหอมหัวใหญ่นิดนึง แล้วก็คนอร์หนึ่งก้อนค่ะ ดูสีสันของแกงนะคะ หน่อไม้ ค่ะ อืม ไม่ได้ใส่น้ำตาล ชูรส เอ่อ ไม่ได้ใส่รสดีนะ ใส่กระนอก้อนเดียวก็คือ รสชาติก็โอเคเลยค่ะ ส่วนสูตร จริงๆแล้วแกง กะทิหน่อไม้ ที่บ้านดิฉันแกงก็จะมี ถ้าจะตำน้ำพริกเองก็จะมีกระเทียม หัวหอม กระชาย ตะไคร้ ผิวมะกรูด กะปิตำค่ะ ตำแล้วก็จะผัด เอ่อ น้ำมัน แต่อันนี้น้ำมันก็ไม่ได้ใช้นะคะ พริกผัดน้ำมัน เอานี้พริกผัดกะทิค่ะ ผัดกับกะทิเสร็จแล้วก็จะมา เอ่อ ใส่หมูลงไปค่ะ ตามด้วยคนอร์ ใส่หมูบดตามด้วยคนอร์ ตามด้วยหน่อไม้ หอมหัวใหญ่ แล้วก็ตามด้วย เอ่อ ตามด้วยปาปริก้าเนี่ยค่ะ หน้าตา ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ออกมา เนี่ยค่ะ แกงหน่อไม้กะทิใส่หมูสับ เสร็จแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ อาหารจานเดียวค่ะ ง่ายๆ ที่นี่อะค่ะ ทำง่ายๆค่ะ สีสันสดใส ไม่เผ็ดมากนะคะ สีน้ำแกงแดงค่ะ มาทานกันค่ะพี่น้อง